ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะมาลงรัฐบาลไทยของเซียนสารคามเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อันโทรศัพท์ฮ้อนพี่น้องแบตบ่อยู่เลยนะคะมื้อนี้บ่เคยเป็นนะคะเพิ่งจะเป็นนะคะ จะมาลงอ่าของเซียนสารคาม ในขณะที่ลงอ่าแนมเพิ่นเอาเลขเลขเพิ่นมาให้เบิ่งนำเนาะค่ะ อ่าเบิ่งแล้วเพิ่นคงจะมีหลายสูตรอยู่คือกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านักคำนวณหรือเซียนแต่ละท่านต้องมีสูตรคนละบ่น้อยอยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะแอดเอาเจ้าของไปจับค่ะ หลายพี่น้องรสสดก็คือถิ่มเลย แกะเอาใหม่นะคะบ่ได้เก่งเด้อค่ะนี่พี่น้องหมายถึงว่าหลุดก็ถิ่มเลยนะคะ เอาเอาว่างเลยไปใส่ความพยายามพู้นล่ะค่ะได้ดีแล้วให้พี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดสามารถเฮ็ดให้ถือได้ยาวๆนะคะก็เฮ็ดเต็มที่แล้วกับทุกแนวทางทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะก็อยากให้ถือทุกคนค่ะทุกช่องเพิ่นอยากให้เลขออกมาเป๊ะเป๊ะเบิดทุกช่องเนาะน้องทุกเซียนเนาะนะคะ แค่เห็นเลขเจ้าของเขาก็ดีใจเลยนะคะเบิ่งแล้วเซียนสารคามงวดแล้วเพิ่นคงจะจับตัวสูตรนี้ตัวหนึ่งนะคะไปเอาสูตรมาเพิ่นมีอีกหนึ่งก็บ่รู้เพราะว่าเพิ่นอยู่สูตรกับบ่กับกับหาของงวดที่แล้วนะคะ ค่ะมื้อนี้นะคะก็จะมาลงแนวทางของเพิ่นนะคะเพิ่นส่งมาให้แอดแต่หลายมื้อแล้วล่ะก็ค่ายากอันนั้นอันนี้ลงห้าน้อยช่องนั้นช่องนี้ห้าลางมื้อก็หลงสนพี่น้องนะคะหลงทางเจ้าของนะคะเฮ็ดหลายหม้องหลายบ่อนหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ความที่ว่าอ่าเลขก็เที่ยเลขเข้าก็อยากให้พี่น้องเห็นหลายช่องทางจั่งซี้แหมค่ะนะคะ จะลงของน้องตากับของเซียนสารคามก่อนเด้อค่ะอ่าส่วนเลขวิ่งเลขเด่นสองตัวมาตัวแอดจะทยอยลงให้ลงไปแล้วเมื่อกี้นี่สูตรหนึ่งเนาะค่ะนะคะ พี่น้องไปไล่อ่าไปเลื่อนคลิปเบิ่งเด้อค่ะ ช่องทาง YouTube นี่แหละค่ะ เลื่อนคลิปเบิ่งอันใดบ่บ่ถือหรืออันใดซ้ำหรือลักษณะจั่งใดให้คอมเมนต์บอกแอดนำแน่นะคะนะคะ ตามฝ่ายพี่น้องแต่ละมื้อนะคะอ่าแนวทางฮานอยก็เข้ารัวๆซะแล้วนะคะอยากให้พี่ให้น้องเห็นเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นวางมาคือตัวเลขนี่คือเข้าจริงหลุดจริงว่าซั่นค่ะนะคะ เพิ่นบอกมาจั่งซั้นนะคะก็น่าจะใช่อยู่ค่ะ เพราะว่านักคำนวณแต่ละคนก็จะมีศักดิ์ศรีเป็นของเจ้าของอยู่นะคะหลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้าเด้อค่ะนะคะก็บ่เป็นหยังหลุดแล้วก็เฮ็ดใหม่พี่น้องเข้าแล้วก็เฮ็ดใหม่คือเก่าเพราะฉะนั้นบ่จำเป็นต้องไปแก้ไขตัวเลยค่ะ เพราะว่าตัวเทวดากับตัวเพิ่นว่าตัว เอฟ ได้ค่ะเบิ่ง อาจจะกิมทุกมื้อสิแม่ค่ะ เพราะฉะนั้นการโกหกบ่ดีนะคะ ก็คือโกหกเจ้าของเพราะมือแล้วค่ะ คือทุกแนวทางที่อ่าบ่ว่าจะเป็นของแอดเอง หรือผู้ที่จะมาร่วมลงนำแอดก็ต้องพิจารณาเบิ่งคือกันนะคะ ว่าอ่าเพิ่นมาจั่งใดแต่ว่าเพิ่นเป็นคนดีอยู่ค่ะ เพิ่นเป็นคนที่มีสัจธรรมพอสมควรอยู่นะคะ เป็นเป็นผู้ใหญ่ใจดีอยู่ค่ะนะคะ นี่คือเลขวิ่งเลขแลนของเพิ่นงวดนี้เด้อพี่น้องนะคะ นี่คือเลขวิ่งวิ่งเลขแลนของเพิ่น กะ พี่น้องกับแคปเอาไว้เด้อค่ะ ของเซียนสารคามเด้อค่ะ พี่น้องนะคะ เขียนชื่อหัวข้อไว้อยู่เนาะค่ะ เด่นเดินดีของเซียนสารคามนะคะ เพราะว่าของแอดเองมันก็มีหลายสูตรนะคะ สำหรับเลขวิ่งเลขแลนนี่ แอดก็ย้านมันชนกันเนาะพี่น้องเนาะแอดก็เลยต้อง เขียนหัวข้อชื่อใส่นำคือกันล่ะค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่อยากให้เพิ่นเสียเครดิตเนาะค่ะ นี่ภาพนี้จะได้พอดีนะคะ ค่ะ ไปเบิ่งงวดที่แล้วของเซียนสารคามเด้อค่ะ พี่น้อง รัฐบาลไทยของเพิ่นเข้าต่อศูนย์เนาะค่ะ ที่ข้างล่างออกสามศูนย์เนาะพี่น้อง ข้างบนออกแปดเจ็ดสองค่ะ นะคะ ค่ะ อาถรรพ์เลขเก้าศูนย์ห้าเนาะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ก็ตามแต่เก้าศูนย์ห้าผู้ใดก็ได้เนาะค่ะ ลงจั่งใดบ่ออกอีกคือเก่าอยู่เนาะค่ะ เกิดอิหยังขึ้นกับเลขตัวนี้เนาะนะคะ ดังมาต้นปีจนว่าเบิดปีไปแล้วก็ยังมาดังมาจนจะเข้ากลางปีอีกแล้วยังบ่ทันดังทันได้ออกอยู่นะคะ สูตรปานใดเฮ็ดปานใดก็เบขลอยขลอยไปตามแต่หมู่นี้ล่ะค่ะบ่น่าจะลื่นกันนะคะ ผู้ใดก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะแคปไว้เด้อค่ะ พี่น้องจะไปสู่แนวทางของงวดนี้เลยนะคะ แคปไว้เด้อค่ะ พี่น้องเลขเด่นเพิ่นเนาะค่ะ นะคะ เพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเอาฮอดสูตรประกบออกมาให้เด้อค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดมาให้พี่น้องติดตามอ่าสามตัวมาตัวจั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นจะเฮ็ดออกมาให้อยู่จะทันงวดนี้บ่แอดก็บ่แน่ใจคือกันเด้อค่ะ พี่น้อง ก็รอเพิ่นเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เพิ่นให้มาจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะค่ะ รัฐบาลไทยค่ะ เงียบเงียบเด้พี่น้องเขียนชื่อ ก็ซั้นมันไปนำไปนำปาก รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ของงวดวันที่หนึ่งเดือนกรกฎานี่ออกสามเทื่อได้พี่น้อง นะคะ หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสิงหาเพิ่นจะบ่ให้ออกมันแม่นบ่ค่ะ ว่า ผ่านเนาะค่ะ เพิ่นเว้าผ่านอยู่ว่า หนึ่งกรกฎาเลขมาออกของวันที่สามสิบบ่ค่ะ สามสิบมิถุนาบ่ค่ะ เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นกรกฎาสิงหาเนาะค่ะ สิงหามาออกของกรกฎาของต้นเดือนค่ะ ได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั้น เด่นสองกับสามเด้อพี่น้องนะคะ แอดเขียนเลขอัน ฮานอยเพิ่นมื้อวานค่ะมีผู้บอกแอด นะคะทวงได้เด้อพี่น้องค่ะ เจ็ดสามให้เพิ่นตั้งว่าสองเที่ย บอกไปแน่แอดกันกันไหลนะพี่น้องนะคะ กันไหลไปนำ อ่า นำปากซะมือก็ได้ นะคะ เซียนสารคาม ค่ะพี่น้องเซียนสารคามค่ะสารคาม นะคะ วางเด่นอยู่ที่สองสามเนาะค่ะพี่น้องเนาะจับคู่แรกเลยนะคะ สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ดค่ะพี่น้องสองเจ็ดยังมีอีกเด้พี่น้องพอ พอของแอดเองก็มีคือกัน แต่ว่าจับได้นั่นล่ะแต่ว่าขอเลือกจับค่ะเครดิต เนาะเซียนสารคาม อันงวดนี้แอดก็บ่จับนะคะ บ่กล้ามาเสียสารคามเนาะนะคะมากะกะกลาบุรีเด้อค่ะอันนี้คือ ค่ะเป็นหมู่เป็นพวกกันเนาะค่ะเป็นหมู่เป็นพวกกันแต่ว่าเพิ่นเป็นอายุหลายกว่านะคะ นะคะเพิ่นก็อยากเป็นเป็น อ่าอยากเป็นเสี่ยวเป็นหยังกันนี่ล่ะค่ะนะคะเพิ่นอายุกว่าเป็นรุ่นพี่นะคะแต่เพิ่นก็เว้าเป็นกันเองที่เป็นเป็นผู้ใหญ่ที่ห่างกันบ่หลายพี่น้องห่างกันบ่หลาย นะคะ ห่างกันบ่หลายปีนะคะ ก็เว้านัวหัวม่วนเคยทำงานนำกันอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยนะคะเซียนสารคามรู้สึกว่าเพิ่นจะมีกลุ่ม อ่ามีกลุ่มมีหยังของเพิ่นอยู่นะคะ บ่รู้ว่ากับแอดผู้ใดเฮ็ดคำนวณก่อนกันหลังผู้ใดก่อนผู้ใดรุ่นเนาะค่ะ เพราะว่าฮอดแต่จะมาเจอกันแหมค่ะพี่น้องเป็นหมู่พวกกันเฮ็ดงานอยู่นำกันแหมค่ะ ไปถามมาจะ จุดใต้ตำตอนะคะ ถามกันไปถามกันมาจังมาจ๊ะเอ๋กันอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ โลกมันกลมอยู่เด้พี่น้องนะคะ โลกกลมอยู่นะคะ สามห้า เจ็ดนะคะ สามตัวหางเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามตัวหางเดียวตัดเลนเด้อค่ะ นะคะพี่น้อง อันนี้คือเซียนสารคามเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วนะคะ พี่น้องคะ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ